อีกเทคนิคนึงที่ผมอยากจะมาสอนในวันนี้ก็คือการเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยปุ่มคีย์ลัดนั่นเองนะครับ ปุ่มที่ผมจะมาสอนวันนี้ก็คือปุ่มตัว G สมมุติว่าเสียงที่เราได้มานะครับ มันรู้สึกว่ามันยังเบาไป เราสามารถกดที่ตัววิดีโอของเรานะครับ จากนั้นเรากดตัว G ครับ เราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเพิ่มมันเนี่ยบวก 10 นะครับ หรือว่าจะเป็นลบ 10 ซึ่งปกติเวลาผมทำนะ ผมจะใช้กับเพลงนะครับ อย่างเช่นเพลงอันนี้ เวลาผมได้มานะครับ แล้วผมอยากจะใช้ประกอบคลิปเนี่ย ผมจะลบไปที่ประมาณ 23 นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เพลงเนี่ยไม่ดังเกินไป ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเทคนิคการใช้คีย์ลัดด้วยการกดปุ่มตัว G นะครับ เราสามารถเพิ่มได้ลดได้ด้วยการแต่จริงๆที่ผมใช้ถนัดสุดก็คือไอ้ set gain เนาะ set gain to เนี่ยนะครับ แล้วผมก็มาลบ 23 บวก 10 อะไร เอ้ย แล้วก็มาบวก 10 เอาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไปลองใช้กันดูครับ ผมว่ามันใช้สะดวกดีเนาะ สะดวกกับการที่เรามานั่งแบบว่าเนี่ยสไลด์เลื่อนลงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เพิ่งค้นพบมานะครับ ก็อยากจะเอามาแชร์กัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ